แม่เป็นคนบอกลุงให้ไปสัมภาษณ์นานาทุกคนมีความรู้สึกยังไงกับเขยคนนี้จำได้ปะพ่อไม่รู้
อ่ะ อ่ะ
ไอ้บ้ากี่ปีแล้วเนี่ย
ชาคริต แย้มนามไม้เลื้อยใช่ไหมตบตกรวมกันนะ
ไม่ลองดูละ
ไม่ลองด้วย
ต้านเลยแหละ
ต้านเลยเหรอ ในมุมพ่อครับเราก็เป็นช่วงเวอร์ชั่นที่มันเป็นเวอร์ชั่นที่เราต้องสู้ต้องลุยทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาดูงานตัวเองดูคลิปตัวเองอ่ะพ่อเห็นตัวเองแบบเฮ้ยลุยสวนลุยอะไรพ่อ
คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ค่อนข้าง relax แล้วเนาะก
อืมั
บเรื่องของสวน
อืม
แล้วย้อนกลับไปในช่วงนั้นคือบ้ารวมๆแล้วนี่เป็น100 ไร่นะ
เออ
ทำไปได้ไงวะแล้วสนุกกับการทำมากแล้วที่ผ่านไปแล้วว่าลุงเล่ไปจมโคลนที่สันติจำได้ว่าไปตกโคลนไปอะไรมาแบบว่าแล้วคือทำอะไรอะลุง
เห็นลุงเขาอย่างนี้นะคือเขาก็จะคือแบบว่าก็จะไปสร้างตำนานที่สวนไว้หลายๆอย่างเหมือนกัน
คือ ใช่ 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 คือการมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าในเขาเนี่ยมันเป็นความฝันตั้งนานแล้วของบ้านปลายชีวิตที่ก็เคยเล่าแล้วเล่าอีกว่าเราก็มีที่ที่จันทบุรีอยู่แล้วในก่อนที่จะมา จบที่คุณแอน <laughs> ไม่เรามองว่ามันเป็นที่ที่จะมา
นี่
relax แล้วแบบว่าใช้ชีวิตแบบ slow life
เออ
แบบในแบบที่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นธุรกิจได้นะคิดว่ามีผลไม้อะไรมาแล้วก็คงเป็นอะไรที่แจกจ่ายญาติพี่น้องแบ่งปันเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
แต่สุดท้ายพอเรามันมีครอบครัวจริงๆแล้วอยู่ดีด้วยดวงมันพามาให้เป็นแบบ เป็นเขยจันทร์ไปแล้วอ่ะ
เออ
อยู่ดีมันก็ได้ทำเว้ยมันได้ทำอะไรในสิ่งที่เราไปมองไว้ปลายบั้นปลายชีวิตเราวางไว้อีก 50-60 ปีนะกว่าที่เราจะได้ทำแบบนั้นแต่ว่าสุดท้ายเราดึงตรงนั้นเนี่ยเอา
เป็นฉากแรกเลยฉากนี้เป็นฉากสุดท้าย
เป็นฉากแรกเลย
ใช่ใช่
ใช่มันเป็นฉากแรกของการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์อ่ะ
นึกออกไหม เออ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าทำกันมาได้นะคือแบบ
ใช่
เออก็จริง
ก็ต้องขอบคุณแบบน้าๆพี่
อืม
พูดถึง
น้อง ทุกคนลุงเอ็ก
พูดถึงพ่อ
ยาย
อันนี้อาจจะส่งซิกให้แม่นิดนึงนะแม่จำได้ไหม
ว่า
พ่ออาจจะไม่รู้นี่พูดไปเลยแล้วกันไม่ใช่ความลับแล้ว แม่เป็นคนบอกลุงให้ไปสัมภาษณ์นานาทุกคนว่า
อ่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับเขยคนนี้จำได้ป่ะ
อ่ะจำได้
แล้วลุงไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยใช่
จำได้ไหม
ใช่
พ่อไม่รู้
อ่า
ไม่รู้
เพราะพ่อแอบไปถ่ายมา
ไอ้บ้ากี่ปีแล้วเนี่ย
อ่า
อุ้ยตั้งแต่ปีแรกๆเลยใช่ใช่เดี๋ยวลุงจะไปค้นหาน้ำ
ใช่ใช่ อ้าว
ถ่ายตอนไหนถ่ายที่บ้านตาป่ะ
วินัย ถ่ายที่สวนเลย
ไม่ที่บ้านสวน
บ้านสวนเลยเหรอ
บ้านสวนเนี่ย
ไออะเคยบอก
ไม่อยากรู้มันไปขโมยถ่ายตอนไหนไง
บ้านสวนเนี่ยตัวบ้านยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ
เออรู้สึกว่า
เออ
ยังจำได้เลยในยุคแรกที่บ้านสวนยังไม่ได้ต้องไปแฮงอยู่ที่บ้านตาก็คือทุกปัจจุบันก็คือบ้านน้ำมวยนะเก่าก็คือของน้องหม่อมน้องหมอ
ใช่ ตอนบ้านยัง
อ่า
ยังจำสมัยแบบว่าตอนเทศกาลแล้วตอนนั้นลุงเล่ก็จะอยู่ด้วยกันตลอดตอนลุงเล่ไปรูดเสา
ไม่เสร็จใช่ เออ
<laughs> ตรงระเบียงอะไรอย่างเงี้ย
แอนอะแอนจำได้ว่าแอนบอกให้ลุงอะถ่ายแต่ลุงบอกว่าลุงอะเป็นคนเดินมาบอกแอนว่าไม่ถ่ายอะลุงว่ามันแบบว่าแบบส่วนตัวไปอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าลุงโกหก
ลุงก็จำไม่ได้นะ อ่าคือ ไม่ลุงก็คิดอยู่ในวันนั้นเนี่ยว่าแวบแรกว่า
อ่า
มันเหมือนอวย
อ่า
แบบมีเขยเป็นดารา
อ่า
จะมาให้พูดดีๆเดี๋ยวเขาก็เก่งพูดดีๆใช่เพราะว่าต้องถือว่าเพิ่งแต่งงานมาปี2ปีแรกเอ๊ะแต่ไม่แน่นะ
มันคงไม่อ๋อแบบว่าจังหวะตรงนี้มันคงยังไม่ใช่กับการที่
อืม
เวลาผ่านไป
อืม
มันอาจจะเป็น footage ที่มีค่า
อืม
ลุงก็เลยถ่ายเอาไว้แต่ลุงไป
อ๋อ
อืม
หาดูก่อนนะไม่รู้จะยังอยู่หรือเปล่า
อืม
โอเค
โอเค
แต่อาจจะไม่ครบทุกน้า
อ่า
อาจจะมีน้าวินัยน้าลุงศิลป์
อืม
อ่า
น้าเพชรน้าม่วยอะไรสักอย่างไม่แน่ใจอาจจะไม่ครบ
ก็เกือบครบแล้วล่ะ <laughs> ก็
ไม่ อาจจะไม่ครบ
อ่า
ก็เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่ะพอทราบข่าวเนี่ยน้องแอนแต่งงานกับใครรู้ยัง
แต่แรกยังไม่รู้
ไม่รู้
น้องแอนจะแต่งงานแล้วนะ ก็อายุป่านนี้ก็ควรจะมีครอบครัวได้แล้ว
อ่า
ทีนี้แบบว่าไม่รู้ว่าใคร
อ่า
เจ้าบ่าวแม่น้องแอนก็บอกกชาคริต แย้มนามคิดว่ามันเป็นไปได้หรือนี่ หลานเราจะตกชะตากรรมยังไงชาคริต แย้มนามฉายาเขาคืออะไร ไม้เลื้อยใช่ไหม
ไม้เลื้อยไม้เลื้อย
ไม้เลื้อยลุงก็เอก
ถ้าเลื้อยกว่านี้ก็เถาวัลย์แล้วลุงเอ้ย
<laughs> ก็ลุงก็มีความกังวลว่าเอ๊ะมันจะอยู่กันไป ได้นานขนาดไหนแต่นี่ลุงคิดว่าคนจะมีคู่ ทุกคนก็จะต้องกลั่นกรอง หาคนที่เหมาะสมที่สุดเคารพในความคิดตรงนี้
อืม รู้จากข่าวหรือรู้จากแม่ก่อน
รู้จักแม่ก่อน แม่จะเล่าให้ฟังอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ในความรู้สึกอ่ะ คิดอ่ะ เป็นดาราที่น้าชอบ
อ๋อรู้
เพราะรักแม่ไง
อ่าอ่า
แต่ด้วยความที่ว่าในฉายาเขาเนาะ
อ่า
เราก็กลัวจะทำให้หลานเราเสียใจ เพราะหลานเราเราก็รักอ่ะ
อ่ะโอเคใจเราก็อ่ะยืดหยุ่นหน่อย
อืม
ยืดหยุ่นลองดู
ไม่ลองดูละ
ไม่ลองด้วย
ต้านเลยแหละ
ต้านเลยเหรอเป็นคนหนึ่งที่ต้านเลยเหรอฮะ
ต้านเลย ต้านเลยแหละไม่อยากได้อ่ะ
ไม่การต้านของน้านี่คือยังไง
คือเรารักหลานของเรา เราก็ไม่อยากให้หลานเราเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแสดงว่าเจอเขยวันแรกก็งานเลย
ก็คือใช่ใช่เจองานเลย
ที่งานเลย ถึงแม้วันงานแล้วก็ยังแบบ มีคำถามในใจต้านๆไปเป็นพิธี
เพราะเรายังไม่รู้เขาจะอยู่กันรอดไหม
เอาเลย เราเอาจริงๆเรายังไม่รับขนาดนั้น
ใช่ใช่
ความรู้สึกแรกตอนนั้นยังไง ความคิดในหัว
อ๋อพอเขามาบอกงี้ปุ๊บเราก็แปลกใจนะทำไมชาคริตเขาถึงมาเลือกหลานเราเขาคงเห็นความดีความชอบอะไรตรงไหนตรงนี้เราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเห็นกันตรงไหนดีที่เขาตัดสินใจด้วยกัน
อ่าอ่า แสดงว่าเจอกับชาคริตเนี่ยก็เจอวันงานเลย
เชื่อวันงานเลย
ใช่ไหมฮะเออเออตอนนั้นเนี่ยเจอเขยในสมองเราคิดยังไงเรารู้สึกยังไงอะครับตอนแรกเลย
<laughs> ตอนแรกตกกลัวกันนะเขาก็ทักทายดีอะไรก็ดีเราก็
อ่า
วันนั้นก็มองเผินๆกันไปไม่ได้คิดอะไรลึกๆไปกว่านั้น
อืม อืม
คือคิดว่าเนื้อคู่กันนะยังไงมันก็เจอจะช้าจะเร็วจะนานจะเร็วยังไงก็แล้วแต่เวรกรรม
อ่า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 
แค่คิดงั้น
เราก็อยากรู้ว่าเป็นใครเขาก็บอกว่าเพื่อนที่ทำงาน
อะเอะใจอะไร
ไม่ได้เอะใจอะไรค่ะ
เดี๋ยวก็คงเจอกันที่งาน
ค่ะแล้ว
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วพอข่าวออกมา
ฮะ
คือรู้ไม่เท่าไหร่แล้วก็ข่าวออกมา พอข่าวออกมานะ ช็อกเลยว่า เอ๊ะเขาจะเอาหลานเราเหรออะไรประมาณนี้แล้วก็อ่ะในเมื่อหลานรักกันเนาะเราก็ไม่ได้กีดกันไม่ได้อะไร
อ่าอ่าอ่า อ่า
เพราะว่าน้องแอนก็ทำตัวดีมาตลอด
แล้วเพชรตอนเจอ เขยครั้งแรกเนี่ยทำตัวยังไง
คือเกรงค่ะ บอกได้เลยว่าเกรง
หลังแต่งงานได้ทำความรู้จักแบบจริงๆจังๆไอทีเนี่ยเมื่อไหร่
ช่วงตาไม่สบาย เราก็เห็นว่า ในตัวของเขาเนี่ยก็ยังมีความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลของเรา สังเกตว่าตอนตาป่วยเนี่ยเขาต้องวันมันมาเยี่ยมทั้งๆที่เขามีภารกิจหน้าที่การงานเขาแวะมาเยี่ยม เสมอจนกระทั่ง วาระสุดท้ายของตา
ที่ชัดสุดคือเข้ามาโรงพยาบาลตอนตาป่วย รู้สึกเลขประมาณ
ใช่ใช่ผมว่ามา
นั่นแหละเราปลื้มแล้วเราปลื้มแล้วโหยอย่างเขาไม่ต้องมาก็ได้ใช่ปะคือก็ตาเขามากอดใช่ไหมพ่ออย่างพ่อเรารักเนี่ยเขามากอดพ่อเราอะโอ้ยน้ำตาร่วงเลยนะวันนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่ผมจำได้
ซึ่งอย่างเขาก็ไม่ต้องทำก็ได้
คุณคิดก็มาให้เราเห็นเยอะขึ้น ว่าในส่วนตัวของเขาเป็นยังไงนิสัยใจคอเป็นยังไง หลังจากนั้นเราก็มาคุยกันจริงเรื่องงานของคุณตาแล้วก็คุยถึง หลานคิดนี่แหละ ปรากฏว่ามันเข้ากันได้
เข้ากันได้คือเริ่มภาพมันเฮ้ยมันโอเคมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นะครับก็ได้พูดคุยก็ได้ใกล้ชิดกันศึกษานิสัยใจคอจึงทำให้พวกเราก็ภาคภูมิใจว่าจากคุณชาคริต แย้มนามเนี่ยวิถีชีวิตแต่ก่อนเนี่ยก๋วยเตี๋ยวข้างถนนเนี่ยไม่เคยกินดึงให้เขาเนี่ยลงมาติดดินให้มากแล้วก็ได้สัมผัสก็พาเขาไปงานนู้นออกงานนี้จากภาพที่เคยเห็นเป็นในทางลบกลายเป็นบวกเขาบอกชาคริต แย้มนามเขาเป็นคนที่ว่าง่ายๆสัมผัสได้ง่ายๆเจอใครสวัสดีอันนี้คือเป็นความภาคภูมิใจแรกๆนะครับเราก็ว่าน้องแอนคงเลือกไม่ผิดจากไม่เคยทำสวนก็ลงมาทำสวนเนี่ย
จะถามลุงว่าทำสวนลงมือทำเนี่ย
ครับ
ตอนแรกคิดยังไงเอาจริงๆเลยนะเอาจริงๆเลยว่า
คิดจะไปกันรอดหรือทำสวนมันต้องใช้ระยะเวลาจะมีเวลาให้สวนหรือเปล่าเพราะว่าการทำสวนน่ะ365 วันนั้นถ้าหากว่าเราไม่สานต่อหรือว่าไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะถอยลงมาอีก อันนี้คือเป็นการพิสูจน์จะเห็นได้ว่าที่เขาพัฒนาตรงเนี้ย เดิมเป็นป่ายางแล้วก็รกร้างว่างเปล่าไม่มีใคร มาดูแลเปลี่ยนโฉมจากป่ายางรกร้างเป็นรูปร่างของสวนแล้วก็หน้าวินัยเนี่ยแล้วก็ พี่น้องในบรรดา6 คนแล้วก็เขยสะใภ้เนี่ยก็ช่วยกัน ในเมื่อเรามีหลานเขยที่มีความตั้งใจตรงนี้เราก็ต้องมาช่วยกัน ช่วยออกความคิดเห็น เราสะกิดให้นิดหน่อย นะแต่เขาสามารถเอาความรู้ประสบการณ์เนี่ยมาต่อยอดแล้วก็ไปได้เร็ว
ทุกคนตั้งใจอยากจะทำแต่ไม่มีใครอยู่สนับสนุนเขาอยู่ข้างหลัง พอดีเราก็เหมือนเกษียณแล้วแล้วก็ ว่างอยู่ก็คุยกัน
ไอ้ตรงเนี้ยแหละเราเริ่มได้
เริ่มได้
แบบเขาเรียกว่าใกล้ชิด
ได้ใกล้ชิดได้รู้
รู้จักกันแล้วแหละได้รู้ความคิดกันแล้วแหละ
ความคิดรู้จักนิสัยมากขึ้น
แล้วน้าวินัยเนี่ยเป็นคนที่เอาเข้าจริงๆอ่ะเหมือนคนที่ให้คำแนะนำเรื่องสวนเป็นตัวหลักเลย
ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาเยอะเหมือนกันก็ ช่วยเขาคิดช่วยเขาแก้จากประสบการณ์ที่เรามีบ้างเราก็ไม่ใช่เก่งมากแต่ว่าเราก็มีประสบการณ์มาตั้งแต่เกิดคนก็ทำประสบความสำเร็จยังไงมีความล้มเหลวยังไงเราก็จุดดีจุดด้อยคุยเขาฟังแล้วเขาก็รับเร็วมากนะ ที่จะเป็นคนหัวดีเร็วต่อการแก้ปัญหาพอบอกปุ๊บเขาก็ตัดสินใจเลย เอาไงเอากัน
เห็นเขาตอนแรกก็คิดว่าเขาอะไม่น่าจะทำสวนไหวแต่พอเห็นหลานมาทำเหมือนเราอะโอเคเลยพอมาทำสวนนี่ยิ่งเห็นหลานทำสวนเองขนอิฐบล็อกเองแบบบางทีสงสารซะอีกพอมาขนาดนี้แล้วคิดว่าผ่าน
ได้อยู่
คิดว่าผ่านค่ะ มั่นใจมากเลยว่าผ่านเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ดีมากเป็นเขย สุดที่รักของครอบครัว
เรียกได้เต็มปากได้ไหมว่าเขยจันทร์
เต็มปากเลยค่ะเขยจันทร์
ก็ปลูกของปลูกทุเรียนปลูกอะไรปลูกเองนะ เขาปลูกของเขาเองขุดดินแล้วก็กรีดต้นทุเรียนเอาถุงออกแล้วก็ปลูกลงไปแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็เอาไม้ปักไม้ชะมดปักเนี่ยเขาทำของเขาเอง แล้วเขาจะเดินมาเขาจะเดินดูสวนจริงๆนะเราก็มีความรู้สึก เฮ้ยเขาคุกคีเกินไปหรือเปล่าแต่รู้ว่าคิดเป็นคนรักต้นไม้มากสักต้นเดียวก็ตัดไม่ได้คือน้าคุกคีอยู่ตรงเนี้ยน้าจะรู้คือเราเริ่มเห็น ข้างในเขาออกมาแล้วไม่ใช่เปลือกนอกที่เขาแสดงออกมันเป็นอะไรที่อบอุ่นนะเฮ้ยเขาสู้สวนจริงๆเขาอยากรู้รสชาติของสวนไง ทำมาเริ่มต้นปลูกยังไงทำยังไงถึงมันจะเป็นสวนขึ้นมาเขาก็เน้นนะว่าสวนเขาเนี่ยต้องเป็นเกษตรแบบอินทรีย์อ่ะ ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือเรารู้ว่าคนทำเกษตรอินทรีย์คือคนรักธรรมชาติจริงๆนี่แหละ
พอลงมือทำสวนกันเนี่ยแล้วน้าก็อยู่แทบจะทุกการกระทำเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เขยคนนี้โอเคไหม
ช่วง ตอนนี้ดีใจหายข้อสงสัยหมดแล้ว
แสดงว่าในใจอ่ะมีอะไรสงสัยแต่อาจจะไม่ได้ชัดเจนมาก
เขารักครอบครัว ไม่ชัดเจนเหมือนช่วงนี้ ช่วงยิ่งใช้ระยะเวลานานไปนานไปเราก็ยิ่งประทับใจขึ้นตรงที่ว่าเขาเป็นคนตั้งแต่แรกเริ่มเลยเราชอบคนมีความกตัญญูมาตอนหลังก็มาเห็นก็เกี่ยวกับครอบครัวเขารักครอบครัวมาอีกช็อตหนึ่งก็เกี่ยวกับการทำมาหากินวางแผนอนาคตวางแผนงานก็ทำได้ ก็ทำได้เขาเก่ง มีความสามารถเฉพาะตัวเขา
ไม่สงสัยเขยคนนี้ละ
ไม่สงสัยแล้วมีสนับสนุนอย่างเดียวแล้ว
<laughs>
ทุกอย่างเราก็คอยดูให้มัน save ประหยัดให้ใช้ทุนน้อยที่สุดให้เกิดประโยชน์มากที่สุดตอนนี้คอยดูข้อบกพร่องของเขาอะ ที่มันจะผิดพลาดเตือนไว้ก่อน ในเรื่องของเกษตรในสวนที่จันทร์เนี่ยนะแต่เรื่อง
ยังรู้สึกไหมว่าเขาเป็นดารา
เหมือนว่าเขาเข้าไปทำงานในกรุงเทพก็ไม่คิดว่าเขาไปเป็นนักแสดงมาไปทำงานหน้าที่ของเขา แต่มาอยู่เนี่ยเขาก็เหมือนในคนในครอบครัว ในสายเลือดเลยดีกว่า
อ่า
จริง
ก็เนี่ยก็ถือเป็นความภาคภูมิใจว่าเขาสามารถค้าขายโดยที่ว่าเขาบริหารคนเป็น คืออย่างน้อยๆก็ช่วยแบ่งเบาภาวะของทุเรียนล้นตลาดเนี่ยจากชาวสวนถ้าหากว่าความคิดนี้ถ้าเขามีอีกต่อไปภายภาคหน้าลุงคิดว่าเขาเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว แล้วก็ทำจริงๆจังๆเอาใจใส่ ลุงก็เห็นว่า วันวันเขาเอาแต่โทรศัพท์และทุเรียนจะไปรอดหรือ
เห็นเขาโทรศัพท์ แต่ไอโทรศัพท์เนี่ยแหละ ปิดจ็อบมากี่ตันแล้วก็ไม่รู้ เล่าให้ฟังหน่อยชาคริตเนี่ยนะ ส่งทุเรียนไปนอก
ใช่ในแบรนด์เนมเขยจันท์พอทางเมืองจีนตู้แรกไปถึง เขาเปิดตู้ออกมา แล้วก็ เอาเนื้อมาดู ทางนี้ก็โอ้ยลุ้นกัน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน คนจีนไลฟ์สดมาเลยห่อห่อทุเรียนของลืออร่อย ก็มีความเชื่อมั่นทางด้านจิตใจสร้างขวัญและกำลังใจในการทำกินต่อไป ถ้าคู่นี้ ตั้งใจทำกินอย่างนี้วันข้างหน้าจะประสบความสำเร็จในชีวิต มากขึ้น นะครับ